ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพบกับคุณครูดาด้าชายแดนใต้นะคะ วันนี้เราจะมาทำการเรียนรู้เรื่องของการระบายสีโดยการใช้ใช้สมุนไพรนะคะ หมายถึงว่าใช้พืชนะคะที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมาระบายสีนะคะ อันนี้เป็นการทดลองนะคะ ครั้งแรกของเรานะคะ เราจะมาทดลองกันดูว่าจะได้ผลเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่เราใช้นะคะก็จะมีขมิ้น อ่า ขมิ้นก็คือจะได้สีเหลืองส้มนะคะ มีถ่านก็จะให้สีดำนะคะ ใบเตยนะคะ ใบเตยก็จะเป็นสี อ่า สีเขียวนะคะ แล้วก็มีนี่ผลของกระเจี๊ยบนะคะ เราก็จะให้สีแดงนะคะ และเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้สีม่วงจากนี่เด็ดใบมาแล้วนะคะ สีม่วงอันนี้ได้มาจากเขาเรียกว่าภาษากลางคือไม่แน่ใจว่าเรียกอะไร แต่ว่าภาษาแถวบ้านน่ะจะเรียกว่าดอกเครงนะคะ ซึ่งภาษาทางการนี้ครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ครูเรียกว่าดอกเครงค่ะ อ่า ส่วนส่วนส่วนอื่นๆนี้นะคะ เราก็จะหาดอกเฟื่องฟ้าเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ดอกเฟื่องฟ้าจะออกมาเป็นสีชมพูหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะต้องมาทดลองกันนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ หลังจากที่เราได้จัดเตรียมว่าเราจะใช้สีอะไรบ้าง แล้วก็มาสเก็ตภาพนะคะ เตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว แล้วก็มาสเก็ตภาพ อันนี้จะเป็นภาพของดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เราก็มาสเก็ตร่างภาพไว้นะคะ อ่า อันนี้ก็กำลังเตรียมสีนะคะ สีจากธรรมชาตินะคะ เพื่อที่จะ อ่า เอามาระบายสีในขั้นตอนต่อไป อันนี้สีจากขมิ้นนะคะ เอานะคะ เราก็จะตำตำตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ผสมน้ำนิดนึง เพื่อที่จะให้ได้สีออกมานะคะการเรียนรู้โดยการใช้สีจากธรรมชาตินะคะ ก็เป็นการประหยัดสีเหมือนกัน ถ้าในกรณีที่เราไม่มีสีนะคะ เราก็สามารถเอาสีจากธรรมชาตินี่แหละนะคะ จากพืชที่อยู่ในรอบๆตัวเราเนี่ย มาทำให้เกิดสีต่างๆขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ได้หลายสีเหมือนกันนะคะ ให้ได้ครบตามแม่สีที่เราต้องการ สีเขียว สีแดง สีส้ม สีฟ้า ก็จะได้ภาพที่สวยงามได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าภาพที่ออกมาจะสวยงามเหมือนที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะคะ และแล้วก็ออกมาสวยงามค่ะ ค่ะ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เป็นสีจากธรรมชาติจริงๆ ไม่ได้ใช้สีน้ำนะคะ อันนี้เป็นสีจากธรรมชาติล้วนๆ